สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านรีวิวนะคะ จะมาชวนทำหมูโสร่งนะคะ เป็นอาหารทานเล่นนะคะ สมัยโบราณค่ะ เครื่องปรุงของเราวันนี้นะคะ มีกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะ แล้วก็มีหมูสับนะคะ แล้วก็มีเส้นหมี่ซั่วค่ะ นำรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ โขลกรวมกันนะคะ ให้ละเอียดค่ะ แล้วก็นำไปหมักกับหมูสับนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปกินกับน้ำจิ้มอีกทีค่ะ เดี๋ยวจะทำให้เค็มนะคะ เติมแป้งข้าวโพดลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำให้หมูมีความนุ่มขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นวดให้เข้ากันนะคะ นวดจนหมูเนี่ยค่ะ มีความเหนียวนะคะ เพื่อที่จะปั้นเป็นก้อนได้ง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปแช่ตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ระหว่างหมักหมูไว้นะคะ เราก็ไปต้มนะคะ หมี่ซั่วในน้ำเดือดๆให้สุก หลังจากที่หมี่ซั่วสุกแล้วนะคะ ก็เอาไปใส่ในน้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เส้นของหมี่ซั่วมันพันกัน แช่น้ำเย็นไว้สักพักนะคะ แล้วก็เอาใส่ตะแกรงนะคะ เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ ระวังอย่าให้แห้งเกินไปนะคะ จะใช้ผ้าคลุมไว้ก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราหมักหมูเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆเลยค่ะ แล้วก็จะใช้หมี่ซั่วนะคะ อันนี้แม่บ้านรีวิวใช้สามเส้นนะคะ ในการจับนะคะ แล้วก็มาพันรอบหมูที่ปั้นไว้เป็นก้อนนะคะ ค่ะ พันแบบสลับไปมานะคะ คล้ายๆลูกตะกร้อประมาณนั้นนะคะ พัน พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ จน จนแบบมันครบรอบนะคะ อันนี้ทำไป อันนี้เป็นรอบที่สามนะคะ รอบแรกนี่พันยากมากนะคะ พอรอบที่สามก็ ก็คล่องขึ้นนะคะ พอเราพันจนครบแล้วนะคะ ก็เด็ด เด็ด หมี่ซั่วออก แล้วก็ใช้ปลายไม้จิ้มฟันนะคะ กดเส้นเข้าไปในเนื้อหมูอะค่ะ เพื่อที่จะเก็บปลายมันนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ระหว่างที่พันนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามีเส้นหมี่ซั่วมันติดมือนะคะ ก็ให้เราเอามือไปจุ่มน้ำนะคะ มันจะได้มีความลื่นนะคะ เส้นก็จะพันง่ายขึ้น จะไม่ติดมือนะคะ ก่อนตอนพันเส้นนะคะ เราต้องรูดให้มันเรียงตัวเป็นสามเส้นให้ดีก่อนนะคะ เพื่อที่จะง่ายในการพันค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมที่จะเอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆเลยนะคะ ตั้งกระทะพอน้ำมันร้อนนะคะ ก็เอาใส่นะคะ ค่อยๆวางลงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันจะหลุดออกมาค่ะ แต่ว่าถ้ามันหลุดออกมาก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราก็เด็ดออกก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะแต่งให้มันสวยงามก่อนที่จะนำไปรับประทานนะคะ ทำไปสามรอบนะคะ อันนี้เป็นรอบแรกทำได้แค่ห้าลูกเอง เพราะมันพันยากมากนะคะ และนี้เป็นรอบที่สองนะคะ แล้วก็นี้เป็นรอบที่สามนะคะ รอบที่สามนี้รสชาติดีสุดค่ะ เราจะทานกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มไก่ก็ได้ เป็นซอสมะเขือเทศ ซอสพริกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ลองฟังเสียงอ่ะ กัดดูนะคะ มันจะกรอบมากค่ะ แนะนำให้ทานตอนทำเสร็จใหม่ๆนะคะ จะได้รสชาติดีที่สุดนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ